เอาไปเอากันต่อ ไปเอากันต่ออยู่ในคุนะ อยากผ่าเก็บไปเก็บมา จะเต็มคุแหม่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บหมากหอยนะคะ กับเพื่อนน้อยอยู่ที่บ้าน บ้านไหนก็น้อย บ้านนาเมือง ตำบลนาแวงเนาะ บ้านนาเมือง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบล เบิ่งไฮ่นาสาโทเพิ่นทางหลัง มีแต่ข้าว ข้าวที่แบบ ข้าวนาปังนะคะ ข้าวนาปัง เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดกะปลูกนะคะ นี่มาเบิ่ง ได้แล้ว เจอแล้ว นี่ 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 มันขึ้นมาอีกแล้ว นี่หมากหอยทั้งนั้นเลย เห็นอีกแล้ว เอาไหนล่ะ นี่ไง อันนี้ลูก มันมีแต่ลูกหมากหอยอ่ะ <laughs> เนี่ย เชือบ นี่เห็นอีกแล้ว กินแซ่บ เก็บง่ายมากอะ ขึ้นเบิ่ง เอาทางอะ เนี่ย เก็บแบบง่ายมากเลย นี่ ท้องไร่ท้องนาเบิ่ง เก็บแบบง่ายๆเลย เนี่ย เอาลูกด้วย เดี๋ยวไปปล่อย แค่เบิ่งนำข้างแค่นี้นะ นี่ โอ้ย ขึ้นมาใหม่อ่ะ มันจะได้หลายอีหลี อุ้ย อันนี้คืออิหยัง เสียงไล่นกเหรอ ต้องดูไปสองฝั่ง เดี๋ยวจะไม่ให้หน้าหรอกนะ มีคนถ่ายคลิปเป็นสมองที่ดีๆแล้ว เอ้ย หาก่อนหาก่อน นี่
อืม
โอ้ มันมากับน้ำไหล โอ้ความ <laughs> ความ โอ้ยแบบเยอะเลย เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะ จะลง เปียกเปียก นี่ หอยแบบเยอะ เนี่ย
เด้
ไหน
อืม
ปูใหญ่เยอะเลย เดี๋ยวนะสักแป๊บ เอา
ลักหอยบ่
จ้ะ
ลักไปให้เบิดเด้อ
โอ้ย นี่ หมดยัง
เดี๋ยวคนทั้งหลายแล้วไม่ลักหอย
<laughs> คนนั้น
คนทางมันกันทางสีพุ่นพูนแหละ คนทางมันแกล้ง
<laughs> มากันหน่อย
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบักหอย
เนี่ย
หลายปานนี้
<laughs> มาลักมาหอย
ลักไปเลยหลายๆโหลดนี่มันเองแหละ
มาสิมาขอเป็นลูกไผ่อยู่
มาโลดมาเลย
ขอเป็นลูกไผ่ยาเด้อ ว้าย ตกใจ เขาจะไล่งวบโอ้ยไล่หมกหอยวันนั้นไล่หมกเป็ดเหรอ ไล่ไก่เหรอไล่
หลาย
อุ้ยมันก็เก็บคือกัน
ๆ มาลดไรนก เป็นยาอะไรได้บัดนี้
ยา ยาจ๋ายาก็เก็บมาหอยบ่จ้า
แม่น
อุ้ยได้ยาแล้ว มาขอเป็นไผ่ท่าไหนแต่มาหอยหลาย
บ่เก็บไปให้เบิดแน่
จ้ะ บอค่ะเอาซ้ำหนึ่ง อุ้ยลูกมันมา
เก็บเอาหลายๆเงินมันหลาย
อุ้ย ยาค่ะยาค่ะก่อนนะคะยาค่ะ
เออ
ยาค่ะเจ้าของทีคือยา
ให้มันจะเป็นลูกไผ่อีหลีกับยาอีหลีเลยเนาะหมี
เลยค่ะ
แต่ว่าเป็นอีหลีกับยา100% 1000%แล้ว
รีบอกลูกชายเลยค่ะยาค่ะ
เก็บไว้หลายเมืองโอ้ยมาพามาขี้ยาน้ำกัน
เอาบ่วันนี้พ่อวะ
โอเค ใส่เออนี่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  มักหอยยังนี่หอยเชอรี่ เชอรี่จ้า อุ้ยมันไตง่วมง่วมอยู่อุ้ยบักหลายตัวนึงนี่นี่นี่ว้ายมันเอากันแล้ว อ้ามันผสมพันธุ์กัน
นี่เด้ตัวนี้เด้อนี่
อุ้ยนี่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 สิบ่บาปบ่นี่เบิ่งแน่ กำลังเอากันอยู่ นี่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 ก็คือกันอุ้ยแบบหลาย นี่ไง จ้ะ วิมาหาง่ายแท้ อุ้ย อีกนี่อีก มักหอยเชอรี่ นี่มือหอย กระปูกะมี อุ้ยมาเก็บได้หลายแท้ มีแบบมวนตะกี้เคยเก็บอยู่แต่ยังไม่น่าบ่ได้เป็นแบบนี้ เบิ่งบรรยากาศ เขากำลังปอง เออกำลังออกห่วงมึงติ จะหน่อยกับพ่อห่าง เบิ่งค่ะนี่ มันมีลูกด้วยเห็นบ่ลูกเต็มเลยนี่ ลูกมังหอยเออ บ่ค่อยขาบ่ค่อยยาบ่แรง นี่นี่มันกำลังเป็นลูก จุบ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  โอ้ยลูกเต็มเลยเนี่ยเต็มเงาเขามันบ่กัดเขาเด้ ต้องพือเบิ่ง นี่ไง ว้าวบ่มีปิงมันบ่ <laughs> นี่ เบิ่งหน่อยเก็บกันเลยเนาะ ได้ละ นี่มันลายลาย นี่นี่นี่เห็นอีกแล้ว นี่เห็นอีกแล้วมันกำลังไต่เลย พูนเด้ ขอหาเป็นอยู่ได้เอาเฮียมือ หาเป็นอยู่เด้อ มันฟูเมียเป็นเห็น อุ้ยลูกมันบักหลายนึงเนาะ เฉพาะมีอยู่เบิดปีซีสานมีแต่ลูกบักหอย นี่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 ลูกมันนี่ ตัวกระจิตลิดนี่ เยอะเลยแบบ เป็นหมื่นๆ เอาเขาจะบ่ว่าบ่
เขาเจ้าให้อะนะเขาเจ้าให้เฮ็ดอะแหมสองไฮ่
อ๋อ
หน้าเขาเจ้า
ของน้อยเฮ็ดตัวใดซั่น
นี่เขาเฮ็ดสองไฮ่
เขาเจ้าใส่อีหยังให้เป็นกระปุกไว้หั่นน่ะ
อันไล่นกนี่ล่ะ
วีเพบขนาดเลย มีกระปุกไล่นกนำ
เป็นย่อยมากนะ
นอนั่นกระปุกก็ขาวหน่อย
เอามาซานไล่นกนกมันลงกินเขา
บรรยากาศ เขาหน้าปังเลยค่ะ น้ำโขงมันบ่ น้ำโขงปล่อยมาอันบ่ ปัดเทือย่างท่านก็ปล่อยน้ำโขงมา นี่หน่วยหนึ่งเห็นอีกแล้ว นี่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  แบบเทพ นี่สองหน่วย ชึบ นี่ มวนน้ำหมูได้เหนียวนี่ เก็บมาหอยแม่ เอาไปปล่อยน้องสาอยู่หน้าน้ำก็นะ ลูกมันแบบหลาย นี่นี่นี่อยู่นี่นี่ นี่ หาที่แรกกันบ่ อันนั้นก็ โอ้ นี่บ่สีทองทองนี่ เชอรี่ไม่ใช่บ่
แม่นอยู่จ้ะ เขาเจ้ามักเอาไปเลี้ยง เอาไปเฮ็ดพันธุ์มา
อ๋อ เขาเจ้าเลี้ยงหอยโข่งบ่แม่นบ่ บุ้ย ลูกบักหอยแหม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูกมัน พู้นน่ะ ปลอดสารจ้า มือมันใหญ่นี่ มันใหญ่ตลอด ได้เก็บตลอดว่าติ โอ้ย บ่อยู่บ่เซาก็ได้แล้วเนี่ย เอ้ย นี่นี่นี่ เบิดมื้อมันก็บ่เบิด คนบ่เก็บบ่ มันก็ไต่มาตลอดนะ เขาเจ้าก็มาเก็บคือกัน ส่วนมากเก็บเอาไปขายไสนี่
จ้า จิ้มขายนี่แหละ
น้องอีหยังเกาะ
แม่น
น้องอีหยังเกาะวะ เขาไปซื้อแมงแคงนำหั่น น้องอีหยัง ป๊อปปี้บ่ เออ
เอาไป ป๊อปปี้กับร้านเขา
เออ เทื่อละ 1,700 1,800 โลเพิ่นน่ะ โลหนึ่งเพิ่นน่ะ
ผ่านมันก็มันอยู่หั่น
บ่ นี่นี่นี่หน่วยหนึ่ง
เอาเลย
ต้องงุ้มเอา
ว้า
นี่ สุดยอด อุ้ย นั่นนั่นนั่น ลงน้ำก่อนเด้อ <laughs> มีปิงอยู่บ่นี่ <laughs> นี่ ลงน้ำ เขาเจ้าจีดาอยู่บ่นี่ เปียกเลย งุ่มเอา อุ้ย เขางาม เนาะ เอากระปูมันตายสักแงงแกงเลยนี่ บอกกระปูเอาไปดอง ถ้าเห็นอีกแล้วมัน เฮาต้องลงน้ำไหม มีน้ำอยู่บ่นี่ นี่ต้องลงมาจับอยู่ข้างล่าง มาคอย มาคอย มันเป็นปลาเขาแบบ น้ำต้องมีตลอดเนาะ ฝนตกเบิดคืนบ่มื้อคืนนี่
น้ำคลองเด้ เขาบ้านเขาใส่น้ำคลอง
โอ้ ปล่อยน้ำจากน้ำโขงมา อันนี้น้ำแบบหลายๆ นี่คือน้ำปล่อยน้ำจากน้ำโขงมา มีตลอดนะจ๊ะ ฝนกะตก เฮากำลังสีดำนา กำลังสีหว่านเขา กำลังสีหว่านกล้า ไถหว่านกล้า หาเจ้าอันนั้นแล้ว
ทางคุณบ่มีแม่นบ่
ไต่ขึ้นข้างบน ไม่มีนะ ขนาดแค่นี้ นี่สองหน่วยเลย นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง ชึบ ก็จะเห็นดำๆ อยู่นี่ อุ้ย ไม่ใช่ น้ำเลิกไหล โอ้ นี่ไง ได้บักหลายหนึ่ง ได้ละตำบักหุ่งหนึ่ง ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งส้มตำค่ะ จ้ะ ว้าว บุย นี่ นี่ มันมาสามัคคีอิหยังกันอยู่นี่ มันมาชุมนุมกัน มันมาชุมนุมกัน พู้นนะ อุ้ย ผักอันนี้นี่ไปกินกับอ่อม ใส่อ่อมหอยแสนนี่ ผักขาด นี่เอามัน ตกขี้ตมอย่างเดียว ว้าว นี่ไง มันไต่หนีเฮาก็เป็นตัวนี้ เต็มถังเลย ได้หลายแล้วเด้นี่
มันหัวใหญ่เอาไปปิ้งแซ่บ
แม่น แฟนเฮามักปิ้ง
บ่แม่นว่าเบิดแล้วบ่
เรียบร้อยดงแดงอยู่น่ะ เอามึง หนึ่ง สอง สาม อุ้ย สามแล้ว งมเอาก่อน อุ้ย สี่หน่วย งมเอาก่อน ห้า เต็มเลย เบิ่งขา อันนี้ลูกมัน ลูกกระจิตลิด ว้าว อุ้ย งมจังได๋กะพ้อ โตนลงแฮงหลาย ว่าสิเหยียบเปลือกมันซะล่ะ มันงับนิ้วเหรอ เอาสวยล่ะ ว้าว อุ้ย ได้หลายเลยเด้อค่ะ บ่ได้มาเล่นๆ นะคะ เอาจริงนะคะ พูดอะ ไม่ได้มาเล่นๆ จ้า ว้าว ว้าว สิให้หน่อยแล้วพามาหาเอาเทื่อละกินนี่แหละ น้องหันไปซื้อกินเอา นี่ อัดจู้วู้อยู่ คลองน้ำจ้า ก็บ่เป็นหยัง มันได้เงินเนาะ เบิ่งแน่ แต่เฮามามื้อนี้ได้พันล่ะ น่าเฮาสิเอาลูกมันนำเว้ย จักโตสองโตไปปล่อย เฮาต้องเอาแม่นไปเลี้ยงเหรอ เลย พูดนะ เยอะมาก อุ้ย หมากหญ้าปักฮอดหัว เพื่อขับไล่พ่อใหญ่ประยุทธ์เบิ่งได้นี่ นี่ สอง สาม สี่ สี่หน่วย ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่วย ว้าว แปด โอ้ มีก้อนเดือนมี โอ้ 9 10 โอ้ โอ้ 11 12 ที่เดียวนะนี่ เอาหายละ 13 14 15 โอ้ 16 อุ้ย หม่องเดียวนี่นะ 16 ลูก โอ้ เยอะมากเลย 17 18 มันต้องงมหรือเปล่า หมดแล้ว ปลาขาวล้วน เกือบเต็มคูแล้วจ้า ปลาขาวล้วน จับไปจับมาบ่อยากพากค่ะ ปุ้ย ลูกมัน ไม่ใช่ลูกมัน ลูกบักหอย เต็มกำมือเลย อุ้ย อ่ะ ปล่อย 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 บ่อยากจะเชื่อ มันเยอะจริงๆ นะ มันมีแมงดาบ่ อุ้ย โอ้ ตาย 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 เขากำลังเป็นดอกเลยอะ โอ้ เต็มคู่แล้วค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา มันกับบรรยากาศดีโพด อันนี้คือเห็ดนาปังเพิ่นนะคะ นู่นสุดลูกหูลูกตา นาปังหมดเลยจ้า ม่วนนำเพิ่น หน่อยพามาเก็บนะจ๊ะ เพื่อนตั้งแต่อยู่ ม.3 เท่าซุมื้อนี่ ว้าว แน่ กำลังเฮ็ดอีหยังกันอีก จะบ่บาปบ่เนาะ บาดนี้ เบิ่งพุ้นน่ะ กำลังเลยนะ เอาต่อ เอาต่ออยู่ในคู่ อ่ะ เอาต่อ นี่ คู่นี้ยังไม่ออกเลยนะ พุ้นน่ะ สามัคคีกันเอาแท้ นี่คู่นี้ยังไม่ออกเลย คู่นี้ก็ยังไม่ออกเลย <laughs> บาป บ่บาปดอก จะไปปล่อยอยู่ ปลูกไปหมด แม้กระทั่งข้าวโพด ข้าวโพด หมากถั่ว เขาก็เป็นห่วง อุ้ย บ่อดตายดอกโควิดแบบนี้ โควิดยุคนี้ไม่อดตายจ้า เบิ่งพุ้นข้าวโพดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย ลูกหมอหอย นี่นี่นี่ มันกำลังอยู่แบบนี้ เดี๋ยวจะลงไปเอา เออ นี่ มันลอยยั่วๆเลยนะ นี่ไง มันลอยยั่วๆเลยนะ นี่ มันมานำอีหยังที่แรกนี่ น้ำโขง อุ้ย น้ำโขงเนาะ หน่วยใหญ่เวอร์ นี่ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ข้าวโพดก็มีแบบอุดมสมบูรณ์ ยุคนี้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ โควิดนะจ๊ะ มีเบิดข้าวโพดหมากถั่ว พุ้นเป็นลำๆ นี่หมากหอยที่เก็บได้ ว้าว เก็บหมากหอยค่ะ หมากหอยเชอรี่ หมากหอยปัง เป็นคู่ๆนะคะ เอาเมื่อนี่สามรอบแล้ว มื้อนี้ว่าซั่น เพื่อนว่า ไปเก็บต่อค่ะ โอ้ ความ โอ้ย เก็บแล้วบ่แล้วเนาะ มาคู่ความ <laughs> เหิมเลย นี่วิธีการไล่นก วิธีการไล่นกบางที สูตรไล่นกก็จะดึงเสือกดึงสาย เพิ่นดึงอยู่ไกลๆ พู้นพู้น นู่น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  เพิ่นดึงเสือกอยู่เฮือนเพิ่นได้นี่ค่ะ เพิ่นก็ใส่กระป๋องแบบเนี้ย อู้ แบบเท่ บ่ให้มันมากินข้าวนะ อุ้ยอันนี้ต้มเป็นกะละมังนะเอาขึ้นมาเมื่อกี้นะคะนี่เอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่เอาขึ้นมาอีกนี่ ทงไห้ทงหน้าน่าสนใจมาก ต้มใส่กะละมังนะคะ หากินง่ายค่ะอันนี้มันกำลังจิ้ม อ้าวเอามาใหม่บักหลายหนึ่งพูตัวนี้ นี่จิ้มแล้ว จิ้มเลยถ้าเป็นโล นี่ เยอะแยะ เหลืองเหลืองเลย เออ
มันก็ต้องคิดดูสิ มันถ่ายง่าย
หย่องใส่หมู
โอ้
พ่
แต่ผมจะไม่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยว
อย่างสุกแล้วจ้าพร้อมกับแก้มล้วนๆ มาครั้งนี้คุ้มมากเลยคุ้มยิ่งนัก กินกันค่ะ กินได้